จากนี้ไปอ่ะ ได้สำรองอาชีพไว้หรือเปล่า <laughs> ใครบางคนน่ะได้สำรองอาชีพไว้หรือเปล่านี่ ถือว่าเปิดโลกแอใช่ <laughs> นะการที่เอาเอกสารที่ได้มา แบบ เขาเรียกอะไรนะ โดยบุคคลธรรมดาไม่สามารถโอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเรียกฉันว่าสายลมขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับสติกเกอร์ค่ะนะคะโอ้ยมีแห้งดิ <laughs> ค่ะนะ การได้มาของเอกสารโดยที่เขาเรียกอะไรนะ <coughs> คนปกติ หรือคนธรรมดาทั่วไปไม่สามารถที่จะ นำมาได้นอกจากจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องจริงๆอ่ะ เอาตัวเนี้ยไปเป็นหลักฐานนะ มันจะ เขาเรียกอะไรนะมันจะผิดขนาดไหนว่า <laughs> นะมันจะมีความผิดขนาดไหนว่านะ
มันสิซ้ำใดเนาะบาดนี้พี่น้องเอ้ยบาดนี้ <laughs> เบิ่งเอาเด้อนะครับเนาะ ว่าสิฟ้าสิจ้างก็รีบจ้างนะครับพี่น้อง FC <laughs> เก่งแท้ๆเด้อบัดนี้เนาะ บัดสิจะไปเว้าความใน YouTube เลยเนาะบัดนี้เนาะ
<laughs> สารไข่ฟงบอกว่านี้
<laughs> โอ้จะไปเว่าความในโลกโซเชียลเลยบัดนี้เนาะ โอ้ยตายแล้วนะ ไปสิจ้างก็รีบจ้างเฝ้าจ้างเด้อ โอ้ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับสติกเกอร์นะ
โอ้ขอบคุณค่ะพี่มนต์นะคะ
พี่มนต์เนาะ นะครับเนาะ นะครับวันนี้ก็ เพื่ออะไร งานของเรา โอ้พี่อะไรพี่ NK
โอ้พี่หนูแดงค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากครับเนาะ เราก็ไปด้วยตัวของเราเองวันนี้เนาะ
ให้เต้นบ่นี่ เต้นเต้นเต้น
โอ้โหข่อยฮอดบ่มีอารมณ์พี่น้องข่อยเมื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 ่อย
โอ้ยเหนื่อยสะสมไล่มาตั้งแต่วันจันทร์เลยนะ
รู้จะหมดอาทิตย์นะพี่น้อง FC นะ
หมดอาทิตย์เลยทั้งพรุ่งนี้ต่ออีกนะ
พรุ่งนี้ต่อพรุ่งนี้ต่อเหลืออีกหนึ่งนะพี่น้อง
ยังไม่ได้ พรุ่งนี้ต่อ
FC
เหลืออีกหนึ่ง
เหลืออีกหนึ่งเนาะไปอีกหนึ่งที่ก็ถือว่า สมบูรณ์แบบนะครับพี่น้อง FC สมบูรณ์แบบเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง อะไรมันอยู่ที่มือเราหมดแล้วนะครับพี่น้อง FC นะ สิ่งที่เราไปถือว่าคุ้มค่ามากนะครับสิ่งที่เราทำนะเราก็ได้เจอหลายสิ่งหลายอย่างจริงๆนะพี่น้อง FC นะ ว่ามันอ๋อทำไมมันเป็นแบบนี้นะครับพี่น้อง FC ก็ได้เห็น หลายอย่างมากๆเลยนะครับพี่น้อง FC นะ เราไปนะครับวันนั้นก็โอ้นะครับโยนกันไปโยนกันมานะครับทำไมถึงโยนกันไปโยนกันมาทำไมไม่กล้าให้เรา ทำไมไม่กล้ารับ
เต้นขอบคุณสิคะ
เออ
แทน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 เจออย่างเงี้ยใครไม่รักก็บ้าแล้วอ่ะขอบคุณค่ะอ่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอ่ะขอบคุณค่ะ
อืม <laughs> เออ
นะคะขอบคุณสำหรับสติกเกอร์ทุกท่านนะคะ
อืมอืมนะ
พอใจหรือยัง โอ้ยเนาะเมื่อยบันไดกะให้เฮ็ดเนาะพี่หนูแดง จ้านะคะ
เมื่อยกระยาดอกมันก็คุ้มค่านะครับพี่น้อง FC เนาะ
<laughs> เออ ค่ะอ๋อก็ด่าคนไม่มีทางสู้อยู่ตอนนี้กลับมาหาหนูก่อนจ้ากลับมาพูดโอ้ขอบคุณค่ะพี่แมมนะคะ
ครับผม ขอบคุณครับ
แทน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  เจออย่างเงี้ยใครไม่รักก็บ้าแล้วอ่ะขอบคุณค่ะอ่ะขอบคุณค่ะ
อืม อืม
โอ้เห็นอย่างนี้อย่างนี้
อืม
<laughs> นะคะ วันนี้ถือว่าโอเคมากๆค่ะ
โอเคมากๆพี่น้อง FC ถือว่า
ไม่มีอะไรให้ต้องกังวลเลยนะคะถือแต้มต่อเลยจ้าตอนนี้นะคะ
ไม่มีเลย เต็มคาราเบลนะครับพี่น้องเพราะอะไร
นะ เต็มคาราเบลเลยค่ะ
เอกสารและหลักฐานทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับถือว่า สมบูรณ์มากๆนะครับพี่น้อง FC เนาะ
อือฮึ
นะครับเราต้องเอาให้แน่นนะครับพี่น้อง FC ใช่ไหมล่ะ เอาให้แน่นเอาให้เต็มที่นะ
อือฮึ
ครับถึงจะเอาอยู่คนแบบนี้นะครับพี่น้อง FC นะเอาแบบดิ้นไม่หลุดคือแน่นอนนะครับไม่หลุดแน่นอนนะครับเนาะ
ค่ะ
นะครับ
ดิ้นจังใดก็บ่หลุดจังใดก็บ่หลุดนะคะนะเต้ไปร้องยังกูแซงหน้ามึงแล้วนะเนี่ย
บ่ได้ ไปยัง
<laughs> เต้ อีเต้มึงไปร้องหรือยังอ่ะที่มึงบอกว่ามึงนัดเจ้าหน้าที่ไว้เนี่ยอาทิตย์นี้พรุ่งนี้วันศุกร์แล้วนะเว้ย
อืม อืม อืม
นะพรุ่งนี้ก็วันศุกร์แล้วนะมันจะหมดวันทำการอีกแล้วนะ
ยังไม่ไปนะ ของเก่าก็ยังไม่สำเร็จเลยนะนี่นะกูไปดูมาแล้วนะนี่
ว้าย นะ
อืม
ทำไมไม่มีใครติดตามทวงถามในการดำเนินการเลยวะ ตั้งแต่ปี65นี้มัน67แล้วนะ
อืม
นะ ไปร้องทิ้งไว้เฉยๆอย่างนี้เหรอหรือยังไง นะน่าจะไปเขาเรียกว่าน่าจะไปดำเนินการในสิ่งที่ร้องไว้น่ะให้มันสำเร็จก่อนที่จะไปร้องใหม่นะ
อืม
กูเตือนไว้นะ
พรุ่งนี้ก็น่าจะเหลืออีกหนึ่งที่นะครับพี่น้องก็จะครบองค์ประกอบนะ
นะ ครบเลยจ้ะ
ครบองค์ประกอบเลย
อาทิตย์หน้า ใช่ไหมหรือว่า เดินหน้าเลยค่ะทีเนี้ย
อืม
อาจจะมีไปเที่ยวแถวไหนนะซีซีนะ
อืมอะไรนะ
แถวไหน <laughs> แถวไหนนะ
เดี๋ยวไหน
เลข4นะจำไม่ได้อ่ะ
อืม
เจอกันอยู่แถวนั้นแหละ นะค่ะอาจจะมีการนั่งเครื่องไปนะ
อืม
<laughs> แถวอย่างคือซีซีนี่แหละ
อืมลักซี่บอ
หลักสี่หรือว่าไหนวะ
หลักสี่อะไรดอนเมืองหรือเปล่า
หลักสี่หรือพระรามสี่หรืออะไรสี่นี่แหละนะ
อืมอันนี้ก็ไม่รู้นะ
จะเจอกันที่นู่นแล้วกันนะ
อืม
เออ
ตอนนี้ก็มีร้อนๆหนาวๆนะครับพี่น้อง FC นะรับไถสายโทรศัพท์แทบไม่หวาดไม่ไหวเลยตอนนี้เนาะ
เออ อืม เออ
ว่าเราไม่มี ส่วนเกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้นนะครับเนาะ
ค่ะ เราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะเรายังไม่ได้รับเรื่องนะคะ
อืม อืม
ทางนู้นรับมาหรือเปล่าทางนี้ก็บอกทางนี้ไม่ได้รับนะครับ
อืม อืม
เราส่งยื่นเรื่องต่อไปแล้วนะครับ
อืม อืม
สรุปมันอยู่ตรงไหนกันแน่
เนี่ยมันอยู่ตรงไหนบาทนี่
สรุปมันอยู่ตรงไหนกันแน่นะคะวันนี้ได้คำตอบค่ะ
อืม น้อยเอาเลขให้เบิ้ง
ได้คำตอบเรียบร้อยจ้ะนะ
เอาเลขให้เบิ้งแล้วกันว้ายนะครับบาทนี้
ค่ะ แล้วเอกสารที่เราไปขอมาเนี่ยคือจะมีการเซ็นรับรองทุกแผ่นนะคะว่าได้มาจากหน่วยงานไหนหน่วยงานไหน
อืม อืม
นะคะ ไม่ได้ได้มาโดยเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะ
อืม
จะถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเอาผิดได้ทุกอย่างนะคะ
อืม อืม
ค่ะแล้วต้องก็อาจจะมีเจ้าหน้าที่บางคนนี้ต้องไปขึ้นเป็นพยานด้วยนะเรื่องนี้น่ะ
อืมขึ้นแน่นอนนะครับ FC
นะ
แล้วจะเบิกความเหมือนเดิมหรือเปล่าทีนี้น่ะนะ
ค่ะนะ งานใหญ่ <laughs> ฝ้าวจ้างเด้อ <laughs> จ้าฝ้าวจ้างเด้อจ้าผู้ใดสิใส่บริการรีบๆนะจ้า
อืม แล้วเป็นไผสิเดือดร้อนเด้มึงว่าไผสิเดือดร้อนวะ
นะ
ฮะ
ว่าไปก็สิเดือดร้อน
ว่าไผสิเดือดร้อน
ว่านายประดิษฐ์
เดี๋ยวพ่อมึง
เชื้อคมตาจะเดือดร้อนในเรื่องนี้นะ
อืมอืม เดี๋ยวพ่อมึงงักงักงักก่อนว่า
เดือดร้อนตรงไหน คือไปตอบให้ด้วยนะว่าจะเดือดร้อนยังไงเดือดร้อนตรงไหนนะ
อืม เซ็นมอบอำนาจให้เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเรา ไม่ต้องนัดมาแล้วนะ
อืม
เพราะว่ารู้แล้วว่าจะไม่ได้คำตอบในเรื่องของคำนัดนะ
อืม
เพราะว่าคุณบ่ายเบี่ยง
ไม่ต้องมาไกลเกลี่ยงอะไรเนาะ
คุณบ่ายเบี่ยงว่าคุณจะไม่ยอมเจอนะ
อืม
ไม่ต้องนัดค่ะเดี๋ยวเราเจอกันแน่นอนนะ
อืม
เดี๋ยวมีคนนัดให้นะ
ถ้าไม่มาก็ไม่ได้บัดนี้
เดี๋ยวจะมีคนนัดให้นะคะ
แม่นบ่บ่ไปก็บ่ได้บัดนี้
จ้าคอยบ่หาแล้วคำตอบมาบ่มากับสร้างดอกเดี๋ยวได้เจอกันคือเก่าจ้าเดี๋ยวจะมีคนนัดให้ดอก
อื ม ร้อยตายบาทนี่ให้คัก <laughs>
นะ อย่าบอกเลยพอถึงวันคุณพอลลี่คุณตั้มไม่นะ
อย่า อืม <laughs>
ต้องเขาเรียกอะไรนะ
อืม
ต้องมีฟอร์มนะต้องมีฟอร์มนะอย่ามาแบบนี้นะ
อืม อืม
อย่ามาแบบนี้นะ
ให้โอกาสแล้วให้โอกาสแล้ว
อันมาคนบอกค้านเขาค่ะมาคุณพอลลี่คุณตั้มมาหงีกนี่ละสิตักหัวเพิ่น
อืม <laughs>
นะ จ้า แบ่งหามในตลาดหรือล้างห้องน้ำ
บ่ได้ดอกนะ
บ่ได้ดอกเฮ็ดแบบนี้บ่เป็นดอกค่ะ
อืม
เคยแต่ทำงาน บนหลังเขาเรียกทำนาบนหลังคน
อืมเฮ็ดนาบนหลังคน
เฮ็ดนาบนหลังคน
สิแตกแบบไม่ง่าย
เขาเคยหากินแบบง่ายๆไง
หากินแบบง่ายๆพี่น้อง FC นะ
ค่ะ
<laughs>